อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ vespa จะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด Mr.Balon จำหน่ายอะไหล่แต่ง New Vespa ทุกรุ่น พร้อมบริการติดตั้งระดับมืออาชีพ และจัดส่งทั่วประเทศ
ขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝน
เดินกันมาถึงซอยลาดพร้าว 81
คือมันมีความเดิมอยู่ที่ว่าเราเนี่ยพาไปดูรถแต่งเนี่ย
ครับ
จากหลายกลุ่มหลายแก๊งแล้ว ปัญหาที่ตามมาพี่ครับ ซื้อที่ไหนครับอะไร
โอเค
แต่งที่ไหนครับ
ที่มาที่ไปมันอยู่ตรงไหน เราจะไปหาซื้อกันได้ยังไง
ใช
วันนี้การเดินทางของเรา
่
Scooter Rama ครับ โรงภาพยนตร์แห่ง scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศกับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
วันนี้เราเดินทางเข้าเมืองหลวงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะมายืนแดดร้อนกันทำไมครับอาจารย์หนุ่ม
ครับ ไปเข้าในดีกว่าครับ
เข้าร่มกันดีกว่าครับ ไป
เห็นร้านแล้วอลังการไหม
โอ้โห สุดครับ
ไม่ได้เจอกัน2 ปีแล้ว
ก็คือครั้งแรกเนี่ย
การเปลี่ยนแปลงของลิขิต scooter
กลายเป็นมาสู่
Mr.Balon
Mr.Balon นะครับ มีแบรนด์แบบชัดเจน ประเด็นคือที่ต้องตามมาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเพื่อนต่างประเทศ
ครับ ครับ
ขอที่อยู่ Mr.Balon เพื่อนชาวมาเลเซียกับสิงคโปร์ขอที่อยู่
ครับ
Mr.Balon จะมาซื้ออะไหล่รถแต่ง เราถึงต้องตามมาถึงนี่
เรียกได้ว่าอย่างนี้จะหนุ่ม ณ วันนี้ในกระแสโซเชียลมีเดีย
ครับ
ในวงการ scooter
ครับ
ถ้านับของแต่งพวกนี้นะ ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ ที่ทุกคน
สำหรับ New Scooter นะ
ถูกต้องครับ
ครับผมอ่ะ
โอเค อ่ะแนะนำกันนิดนึงครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมบาสนะครับ
ครับผม
จากร้าน Mr.Balon นะครับ
ครับผม
เป็นไงวันนี้ คือเปลี่ยนร้านใหม่ขยายใหม่มากมาย
ไม่
วันนี้ยินดีดีใจมาก Scooter Rama กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไปครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันแบบชิวๆได้ไหมผมอันนี้ขอตามใจผมมากๆเลย
เอาโอเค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 เอาให้วันหนึ่งให้วัน
ผมไปด้านนอก
ไปด้านนอกไป
ผมอยากไปด้านนอก
โอเคครับ
อยากไปดูศูนย์ซ่อม service
ไป
อะไรของเขาไปครับ
vespa จะพาเธอไป จะพาเธอไป vespa จะพาเธอไป
เอาละครับหลังจากที่เราหาที่นั่งมุมที่ผมชอบชื่นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่าครับ
ผมว่า ผมมีความสุขแล้วอาจารย์หนุ่มนะครับวันนี้จะได้คุยกับบาสอีกรอบหนึ่ง
ก็คือมันก็มีคำถามว่าจากทำไมจากลิขิตเรซซิ่ง
ครับ
มาเป็นมิสเตอร์บาลอนใช่ครับแล้ว
เมื่อ 2 ปีที่แล้วที่เราไปกัน
Mr.Balon กับ Red Baron เกี่ยวกันไหม
<laughs> ทำบิ๊กไบค์เหรอครับอาจารย์หนุ่ม
ใช่ครับ
ฮะต้องถามบาสก่อนว่าที่มาที่ไปของ
<laughs>
Mr.Balon แล้วก็
การพัฒนาเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นแบบ
ทำไม ถึงต้องเป็นชื่อ Mr.Balon
ก็หลังจาก2ปีที่ผ่านมากับร้านลิขิต
นี้
scooter นะครับแล้วก็มีสินค้าแบรนด์ลิขิตออกมา ผลตอบรับมันค่อนข้างดีครับอาจารย์
อืม
คราวนี้เราพยายามทำให้มันเป็นสากลขึ้น
ก็เดี๋ยวผมถามนิดนึงผลตอบรับค่อนข้างดีเนี่ยในประเทศหรือต่างประเทศ
ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเลย
ใช่โอเคโอเค
สมัยนั้นตอนเราเป็นลิขิต scooter เรา all brand เหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
มันยังมีปะปนมีหลาย
ยังมีปะปนยังมีปะปนตอนนี้ผมต้องการทำให้มันแบบค่อนข้างชัดเจน
มี เป็น unique ไปเลยนะอาจารย์หนุ่ม
ก็คือตอนนี้ร้าน Mr.Balon ก็ขายเฉพาะแบรนด์ Mr.Balon อย่างเดียวหรือมีแบรนด์อื่นเข้ามาแจมด้วย หมายถึงของแต่งนะครับ
มี ตอนนี้มีทุกแบรนด์เลยครับ
อ๋อแบบนี้ทุกแบรนด์
ทั้งของ
ที่เราผลิตเอง
ไทย ของไทยของนอกแต่ในส่วนของที่ผมผลิตเองจะเป็นแบรนด์บารอน ทั้งหมด ครับผม
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ทำให้เรารู้ว่า
แล้ว
มันมีการพัฒนามาแบบต่อเนื่องเลย
แล้วชื่อเนี้ย Mr.Balon เนี่ยมันมาจากอะไรบาส
เอาค
มีที่มาที่ไปไหมิ
ดง่ายๆเลยนะเอาแบบคิดแบบง่ายๆเลยไม่รู้เหมือนกันจะเอาแบรนด์อะไรก็เลยเอาชื่อตัวเองเนี่ยแหละบาส
บาส
ชื่อบาส
ชอบเสริมสวย
ซาลอนใช่ไหม
ซาลอนครับก็สมัยเด็กๆก็ไป งาน เปิดหนังสือดูงานโตเกียวออโต้ซาลอน
เอาโทษซาลอนเรานึ
แบ
เอ้ย
กว่าเป็นงานทำสวย
งคอกออโต้ซาลอน
ออโต้
เอาตัว
ออโต้ซารูน
ซาลูน ครับแล้วก็เลยอันนี้เอางี้ก็ได้ว่าเอาง่ายๆแล้วกันก็เป็น
เฮ้ย
ใช้เป็นบาลอน
เป็นคำว่าบาสกับซาลอน
บาสกับซาลอนเออ
จะเป็นมิสเตอร์บาลอน
เฮ้ยคนรวยๆมันคิดเหมือนกันหมดเลยนะ
จริงไม่จะหนุ่ม
มันคิดเอาง่ายอย่างเดียวเลยนะผมไปเจอคนรวยๆมาเยอะแล้ว
ทุกอย่าง ผมเชื่อว่ามัน
มันคิดเหมือนกันหมดเลย
โอ้ผมยังไม่ถึงขนาดนั้น
มีการเขาเรียกว่า ในเรื่องของ branding นะจะหนุ่มใช่ป่ะถ้าใครได้ศึกษาเรื่องของการตั้งชื่อแบรนด์หรือว่าอะไร
ครับ
อย่างคุณแจ็คหม่า
อ่าครับโอเค
เจ้าของอาลีบาบาเนี่ยก็ยังบอกเลยว่าเรื่องนี้มันสิ่งสำคัญวันหนึ่งเราจะไปไกลได้แค่ไหน
อยู่ที่ชื่อ
มันอยู่ที่ชื่อว่าเราจะตั้งแบบไหน
ลองฟัง story ของมันไหมนี่
อ้าว
แล้ว
ยังไงครับ
อ้าว
ที่มาที่ไป
ยังไงครับ
ที่มาที่ไปครับ
อันนี้มันมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งครับเขาเป็น ทำเกี่ยวกับ แบรนด์ออกแบบแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทำการทำธุร
ครับ
กิจนะครับ
ครับ
อ่า
เขาก็เลย ช่วยออกแบบมาก็ในส่วนของโลโก้ครับเห็นไหมจะเป็นปีก
อืม
สีขาวด้านบน
คล้ายๆ ตามหลักฮวงจุ้ย
อ๋อโอเค
รับทรัพย์รับทรัพย์รับทรัพย์ ครับ
มีเรื่องความเชื่อมาเกี่ยวข้องกันด้วยนะฮะ
สามชั้นสามชั้น
แล้วในส่วนของตัว B ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรมัสคอตเหรอใช่ไหม
มัดตัวบีครับโอเค
อ่า
เห็นไหมว่ารายละเอียด
เออเออเออด้านบนมันคืออะไรสีขาวอะครับ
มันจะ
เป็นปีกเป็นปีก
จะเห็นว่ามันจะคือตัวอักษร B ใหญ่
ครับ
ผสมกับ B เล็ก
อ่า
อืมแอบแฝงลูกเล่น
B ใหญ่คือความยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
B เล็กคือความนอบน้อมถ่อมตน
อืม
แล้วโลโก้ปีกนกคือเกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์
อ
อืมื
ม
แล้วก็ยังแฝงคำว่าไอ้ตัวโลโก้ Infinity อยู่คือว่าไม่มีที่สิ้นสุด
อ๋อื
อ ม
ฉะนั้น กว่าจะได้โลโก้นี้มาก็
เข้าใจเข้าใจครับ อือฮึผ่านกระบวนการวิธีการคิดใช่ไหมอาจารย์หนุ่ม
ใช่ใช่หลายๆอย่าง
เหนื่อย
อ่า
เหนื่อย
ก็บอกได้เลย Mr.Balon ผมตั้งใจมากเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย โดยใช้ประสบการณ์ที่มีอ่ะทั้งหมดอ่ะ
จริงๆตอนนั้นน่ะตอนที่เป็นลิขิต scooter พอเขียนภาษาไทยผมนึกถึงลิขิตไก่ย่างแถวราชดำเนินข้างสนามมวยอ่ะ
ไอ้นั่นคือว่าทำมาตั้งแต่
ครอบครัวปะ
ครอบครัวแล้ว
จริงวะ
เออเฮ้ยไม่ใช่บ้านเขาเป็นสำนักแต่งแบบบิ๊กไบ
เฮ้ย นี่
ไม่ผมอ่ะผ่มทำเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมาเป็น10
ค์อยู
อ่า
ปีแล้วอาจารย์
อ๋อ
ครับแต่มาจับเวสป้าจริงๆอ่ะมันประมาณ2
เออครอบครัว
ปี 3 ปีเอง
อ่าฮะ
ใช่
โอ้โหนี่คือที่มาที่ไปที่เราได้ทราบกันนะอาจารย์หนุ่ม
ใช่เวลาฟังแล้วเป็นไง
ครับ
บางคนไม่รู้นะว่า Mr.Balon เริ่มมาจากลิขิต scooter นะ
ใช่
อาจารย์หนุ่ม
ก็มีคนถามมีคนรู้ก็ถามครับคนรู้ก็
สำหรับคนใหม่
อ่า
ถามว่าพี่เขาเปลี่ยนทำไมอะครับผมก็บอกว่า
ร้านเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ผมจะอธิบายในส่วนตัวนะบอกว่าอ๋อเออลิขิตของครอบครัวครับพอดีว่านี่เขาแยกมาเป็นส่วนตัว
อืม
ๆครับ
ก็ตั้งแบรนด์ใหม่แต่คุณภาพก็โอเคนะเหมือน
อืม อืม
ก็
เดิม
จากที่เก่าที่ตรง
เผื่อ
นวมินทร์ตอนนั้นตมแรกๆเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อย้ายมาเนี่ยได้นานยังครับร้าน
มาถึงตั้งแต่ปีใหม่ครับตอนนี้ก็8 เดือนนะ
อืม
8 เดือน
คือตอนเนี้ย เอาใหม่เลย
ทุกอย่างเริ่มใหม่
เปิดศักราชใหม่เลย
อืม
Mr.Balon service อะไรได้บ้าง
อ่า
รถ New Vespa ครับทุกรุ่น
ทุกรุ่น
125 150 300 ซีซี
อ่ะ
ตัวใหม่ตัวเก่า Vespa LX S LXV Sprint Primavera
ครับ
GTS
อ่ะสายพานสายพาน
ทำได้หมดเลย
อืม
ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยแล้วก็
อาทิเช่น
maintenance เบื้องต้น
นะ
แม่เบื้องต้น
ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
ครับผม โอเค
หม้อกรองสายพาน
หม้อกรองสายพานระบบเบรกทุกอย่างแต่เครื่องยนต์เราก็ยังไม่ได้ลงลึกไปตรงนั้นเพราะว่า
ดูแลบำรุงรักษาอ่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเรายังไม่พร้อมเท่าศูนย์
โหจะหนุ่มไม่ต้องเครื่อง
เฮ้ย
เอาง่ายๆนะที่สตูผมเนี่ยทำรถยนต์เนี่ยผมยังไม่มีเครื่องถอดยางเลย
เฮ้ย
ผมเจอเนี่ยผมเฮ้ย
ร้านทั่วไปบอกน้องน้อง
เออ
ไปเปลี่ยนยางน้องน้องน้องหิ้วล้อเนี่ยนะ
อืม ใช่ต้องหิ้วขึ้นไปไปถอด
ไปร้านนู้นนะแล้วก็
ครับ
ถอดเสร็จเอามาให้พี่เดี๋ยวเอายางร้านพี่ไปเขาใส่ใหม่
อ่า อืม
ครับ
คือส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
อันเนี้ยเรามีครบทุกอย่างเราสามารถมาช้อปปิ้งกลิ้งเจ็ดสีอะไรในนี้ได้แล้วก็เอารถมาเอารถขึ้นมาที่ศูนย์ที่
ครับ
shop service ตรงนี้แล้วจัดการให้ได้เลย
แล้ว อะไหล่พื้นฐานที่จำเป็นเนี่ย มีแบรนด์อื่นไหมที่ไม่ใช่แบรนด์บริษัทที่ราคามันเบาๆนิดนึงอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมว่าตลาดรถ vespa มันเริ่มเปิดแล้วเปิดกว้างแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้มันก็เริ่มมีอะไรคนทำอะไรมากขึ้น
เป็น part เป็น
ครับ
part เหมือนต่างประเทศนะที่ไม่จำเป็นต้องเป็นของบริษัทแม่
อืม ใช่มีอะไรมากมายที่ไม่ใช่ของบริษัทแม่ใช่
ครับ
ครับราคาก็
เบาลงนิดนึง
soft ลงใช่แล้วจะมีให้เลือกเพียบ โอ้โหเยอะมากมาย
จะหนุ่ม เผาก่อนได้ไหมเดี๋ยวช่วงหน้าผมให้บาสมาแจงรายละเอียดไอ้อันที่จะหนุ่มถามเนี่ยผมว่าดี สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด Mr.Balon จำหน่ายอะไหล่แต่ง New Vespa ทุกรุ่น พร้อมบริการติดตั้งระดับมืออาชีพ และจัดส่งทั่วประเทศ บริษัทเตชะอัมพรพาณิชย์จำกัด ตัวแทนจำหน่าย New Vespa ที่เพียบพร้อมด้วยโชว์รูมสุดชิค และศูนย์บริการ service มาตรฐาน นึกถึง New Vespa นึกถึงเตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ผู้นำตำนาน vespa กลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้ง Mr.Balon จำหน่ายอะไหล่แต่ง New Vespa ทุกรุ่น พร้อมบริการติดตั้งระดับมืออาชีพ และจัดส่งทั่วประเทศ โทร 089 558 9552